ดูดวงชาวราศีกรกฎ พ้นวันที่ 14 พฤศจิกายนครับผม ศัตรูหนักสากรรจ์ ครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมศัตรูหนักสากรรจ์ตกตำแหน่ง The Tower นั่นเอง ครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเกิดขึ้นกับศัตรูของท่าน หนักสากรรจ์คือว่าสิ่งที่เขากระทำเอาไว้มันย้อนกลับไปหาเขาแล้ว ครับผมวันนั้นวันนี้ท่านจะเห็นครับผมการที่ใครบางคนล้มหายตายจาก ครับผมมันไปแล้วเหรอ ผมเขาไปแล้วเหรอผมเกิดขึ้นในดวงชะตาเพราะฉะนั้น นะครับ The Tower เกิดขึ้นการพลิกเปลี่ยนแปรผันจะเกิดขึ้นในดวงชะตานี้ The Star ส่องแสงบนจันทรานำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะครับผมถ้าไม่มีอะไรมาขัดขวางดวงชะตาท่านจะเริ่มเฮงเริ่มรวยเริ่มปังเริ่มประสบความสำเร็จเริ่มความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีขอทำนายว่าท่านจะรวย นะผมแต่ว่าครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีเกณฑ์ชะตาการเปลี่ยนแปลงก่อน ครับเพราะฉะนั้น The Tower ท่านก็ต้องดูเอาเองนะครับว่าใครสาปแช่งท่านว่าใครกลั่นแกล้งท่านนะครับคนเราส่วนมากจะมีนะครับคนอิจฉาให้ร้ายคนสาปแช่งมันวันๆไม่ทำอะไรมันจะแช่ง แช่งให้มันอย่ารวย นะครับผมห้ามรวย เกิดหน้าเกิดตาฉัน ฉันต้องรวยกว่าครับผมอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ ครับผมเพราะเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเราไม่แช่งใครครับผมเราอยู่ของเราเราตั้งใจทำมาหากินไปครับผมเดี๋ยวเทวดาเข้าข้างเอง The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้นะครับผมใช่กลัวใครซิที่ไหนนะครับผม The Emperor นะครับผมแต่ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้เลือกให้ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ ในเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบในเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีแต่ว่าสู้ท่านไม่ได้ เพราะว่าตำแหน่งดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ The High Priestess ผู้มีบุญกุศลวาสนา อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี นะผม The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่ง The World เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ นะผม The Judgment ตกตำแหน่งในดวงชะตาเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาลุมเล้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะพบได้เจอในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ เพราะฉะนั้นใครบางคนเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านก็ต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันเขาเรียกว่าดิ้นเก่ง ครับผมเดี๋ยวนี้ครับผมหมอซันก็เห็นนะคนเราเริ่มเก่งขึ้น เราเจอเรื่องราวต่างๆเราดิ้นละไม่เอาละคนนี้ไม่เอาหลบหลีกเก่ง นะครับผมคนอยู่เป็นครับผมไม่เอาอย่างนี้เราก็รีบไปแล้วรีบหลบ ครับผมเพราะฉะนั้นต้องอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย ครับผมสองไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านถือโลกอยู่ในมือท่านเห็นไหมท่านถือโลกอยู่ในมือแปลว่าอะไรครับมีประสบการณ์พอตัว ครับท่านลองออกไปข้างนอกก็ได้ครับออกไปข้างนอกตรงถนนนะครับผมผู้คนต่อสู้แข่งขันกัน ครับผมอยู่เป็นกันทุกคนครับผมเจอเรื่องราวต่างๆช่วยเหลือไหมคนไทยช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ครับแต่เรื่องราวต่างๆมีประสบการณ์เนี่ยถือโลกไว้ในมือเปรียบเหมือนง่ายๆ ครับเปรียบเหมือนง่ายๆใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีก็ลุมกันเลย พี่วินลุมเลยบอกให้พี่วินลุมไลน์แมนก็ลุม ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันอยู่เป็นไงมันต้องช่วยเหลือกัน ครับผมถ้าไม่ช่วยเหลือมันจะอยู่ยาก เพราะฉะนั้นสองไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงการออกไปได้ปะทะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ดวงชะตาของท่านก็เหมือนกัน ครับผมท่านออกไปเนี่ยครับผมท่านต้องมีพวกพ้องเว้ย โลกนี้มันโหดร้าย ครับผมเหมือนในหนังอ่ะเหมือนสุนัขพันธุ์ไซบีเรียแล้วกันหมอซันเปรียบเทียบ ครับผมโอ้โหต้องมีพวกพ้องอ่ะเอาง่ายๆไม่งั้นสู้กับหมีไม่ได้ ครับผมแต่หมีมันใจดีไปครับผมถ้าเป็นในโลกนี้มันสู้กับคนโหดร้าย ครับโหดเหี้ยมอำมหิตต้องใช้คำนี้เลยโหดเหี้ยมอำมหิตอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี ครับกลั่นแกล้งในโชคชะตาเหยียบย่ำคนอื่นโดนลุมเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับสังคมไม่ชอบนะคนแบบนี้ ครับผมเพราะฉะนั้นการเก็บเกี่ยวผลผลิตครับท่านต้องค่อยๆฝึกตัวเองนะครับผมใครฝึกตัวเองไม่ได้ฝึกหน้ากระจกนี่แหละครับนั่งหัวเราะไปมองหน้าตัวเองแล้วหัวเราะฮ่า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  คนอย่างฉันไม่แพ้ใครแน่ครับผมมันเป็นอย่างนี้นี่โลกนี้มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านต้องฝึก เราฝึกจิตของท่านเราฝึกหน้ากระจกเนี่ยคุยกับตัวเองเนี่ยตั้งจิตเป็นกรรมฐานเนี่ย ครับผมให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา The Chariot เกิดขึ้นในโชคชะตามีอยู่อย่างเดียวไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะ ก็คือมุ่งตรงไปอย่างเดียว คุณไม่มีสิทธิ์เลือก นะหมอซันบอกเลยคุณไม่มีสิทธิ์เลือก เราต้องใช้คำนี้ ด้วยบุญกุศลวาสนานะครับคุณไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นักนะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน นะผมปัญหาต่างๆมีไหมในช่วงชะตามีอยู่แล้วแหละนะผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นเพราะว่าใครบางคนเข้ามาอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตา นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งเดอะมูน มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาในดวงชะตาท่านต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น สิ่งที่จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเป็นไปตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตานับให้รอโอกาส จังหวะดีๆเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ นะครับผมเดี๋ยวหมอซันเปิดดูดวงชะตาทางด้านเรื่องโชคลาภให้นะครับ นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาราศีนี้นะผมมีหรือไม่เอาเปิดไพ่เข้ามา4ใบ นะผมบอกได้เลยว่าเกี่ยวพันเกี่ยวกับเทวดาจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง Hermit โชคลาภมีไหมครับมีสิครับเทวดาส่องแสงตะเกียงทองให้กับท่านถ้าเป็นปู่ฤาษีก็ได้ นะปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ท่านจะได้แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะพบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น ครับผมสิ่งดีงามจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพระราชาแห่งไม้เท้า แปลว่าอะไรครับผมแปลว่าท่านจะเกิดความมั่นคงและมั่งคั่งและร่ำรวย นะผมก็รอดูนะครับจะรวยจริงไหมอาจารย์เมื่อไหร่จะรวยอาจารย์ บางคนผมเมื่อไหร่จะรวยอาจารย์ ผมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะท่านครับผมครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วท่านต้องรวยครับ ครับผมไม่รวยก็ต้องครับผมต้องพลิกเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาให้ได้ครับถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาท่านจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมากำหนดไม่ได้นะ ดวงชะตาพลิกให้รวยได้ไม่งั้นหมอดูก็จะบอกว่าไปแก้ไปแก้ไปแก้ หมอดูก็จะบอกอย่างนี้ทำไมล่ะก็แปลว่ามันแก้ได้ไงดวงชะตามันแก้ได้ไงครับผมลายมือไม่ดีลายมือไม่ดีไปให้อาจารย์นี่เจิมพลังให้เขียนยันให้ นะครับผมสำเร็จเลย สำเร็จได้แค่3วัน พลังหมดต้องไปเจอใหม่ เอาผมพูดพลังอยู่ได้แค่3วันหมอซันว่าบางวันได้ครั้งเดียวได้วันเดียวด้วยซ้ำถ้าครูบาอาจารย์เข้มขังเขียน3วันผมจับนี่โห มึนหัวเลยนะบอกไว้ก่อนนะ พลัง นะผมเพราะฉะนั้นรับพลังบวกตลอดชีวิตดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคจะทำยังไงก็ได้รับพลังบวก สิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายสิ่งจังไรเขาไม่เอากันนะผมเราก็อย่าไปเอาแล้วกัน นะครับผม โชคชะตาบุญกุศลวาสนานะผมสับสนงงงวยในโชคชะตาใครบางคนกำลังจะเข้ามาในดวงชะตานี้